สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวไมค์นะครับไมค์ตัวนี้ราคาไม่ถึงร้อยนะครับคุณผู้ชม ผมปักหมุดไว้อยู่ที่คอมเมนต์นะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ รายละเอียด นี่ตัวนี้ ไม่ได้ใส่ไมค์นะครับคุณผู้ชมเป็นไมค์จากกล้อง DJI Action 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไมค์ที่ราคาไม่ถึงร้อยมาให้คุณผู้ชม ชมว่า เสียงจะเป็นยังไงนะครับ ไม่หลักร้อยนะผมว่าเสียงดีเลยครับคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ไมค์นะเดี๋ยวผมเสียบไมค์ เดี๋ยว ตอนนี้ผมจะเสียบไมค์แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ไมค์ราคาไม่ถึงร้อยนะตอนนี้เป็นของ เป็นไมค์จากกล้องนะ นี่ผมเสียบไปแล้วนะโหลโหล test โหล test เสียงเป็นยังไงบ้างครับโหล test โหล test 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 โหลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมาไว้ตรงนี้นะ เป็นไงครับคุณผู้ชมเสียงดีได้ไหม เสียงพอได้ไหม ไมค์ราคาไม่ถึงร้อยนะนี่ ไม่ถึงร้อยครับ รายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์นะครับ นี่เอาไว้ใกล้ๆเป็นไง ฮัลโหลโหล test โหล test 1 2 3 1 2 3 1 2 3ห่างประมาณสัก นี่จากมือผมนะมาถึงนี่ประมาณสัก วาหนึ่งแขนหนึ่งไม่ใช่วาหนึ่งนี่วันนี้3 เมตรนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว เอามาดูนี่สายนี่3 เมตรนะครับ เป็นยังไงครับเสียง1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใกล้ๆเอาไว้ไกลๆตรงพุงผมนะครับ นี่กระดุมนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหลโหล test โหล test เสียงเป็นไงครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหม3 เมตรนะตัวนี้ราคาไม่ถึงร้อยนะครับอยู่รายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชม ลองเอาไปใช้ดูนะครับตรงนี้ผมใช้กล้อง DJI Action 3 นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดเช้าวันอาทิตย์ สถานีรถไฟคลองตันกรุงเทพนะครับคุณผู้ชมเป็นไงเสียงดีผมว่าเสียงใช้ได้เลยนะครับราคาถูกมากเลยครับ นี่ยี่ห้อนี้คุณผู้ชม ถูกมากลองใช้ดูนะครับ ถ้ามันไม่ดีมันก็ไม่เสียหายอะไรบางทีผมเคยใช้ไมค์หลายตัวนะครับ ผมใช้ไมค์ ราคา 3-4 พันก็ใช้กับกล้อง DJI Action 3นี่แหละแต่ว่าก็ยังเสียงไม่ก็ยังไม่ชอบเหมือนตัวนี้นะตัวนี้ผมว่าดีกว่านี่เดี๋ยวผมจะลองเอาไว้ไกลๆนะครับนี่ เอาไว้ตัวเข็มขัดเลยเข็มขัดหัวเข็มขัดเป็นไงได้ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เอาขยับขึ้นมาหน่อยตัวพุง1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โอเคขอบคุณครับรายละเอียดในคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ